สวัสดีแฟนๆ FC ช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพามาดูพามาเบิ่งพามาชมฟอร์มงามๆครับของแรมโบ้เพชร ป.ต.อ.นะครับวันนี้นะครับแรมโบ้ใช้สีเสื้อเป็นแรมโบ้มรัตนบัณฑิตนะครับเจอกับทางเพื่อไทยสสมานิตชลบุรีครับเมื่อคู่นี้ชกกันเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวทีมวยราชดำเนินครับสายศึกพลังใหม่ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ไม่ยอมจากไม่ยอมหายนะครับรักษาสุขภาพร่างกายเอาไว้นะครับเป็นด่านหินให้กับรุ่นน้องครับสังเกตแรมโบ้มีศอกไว้นะครับ คอยดักคอยกันครับเพื่อไทยนี่อาศัยรูปร่างสูงยาวพยายามที่จะไปคีบคอตีครับ มาเบิงเป็นจังใดรอดบ่รอดนะครับนี่ครับถีบซ้ายไปครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับโอ้โหเตะขวาครับเพื่อไทยครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับแรมโบ้นี่มีศอกซ้ายเพื่อไทยนี่กดแขนหาจังหวะเสียบหาจังหวะตีครับอาศัยความยาวครับเป็นนักมวยที่เอวชะลูดตูดปอดยอดขุนพลครับ ผมสิแทงไอ้ลูกเดียวแล้วมือเนี่ยโอ้โหโดนหมัดขวาไปครับ เพื่อไทยแกก็โยงนะเดินเข้าไปเสียบเข่าเนี่ยครับ ยกทีนี่มีถึงอกครับ เมื่อคู่นี้จบเพียงยกนี้เท่านั้นนะครับจับตามองกันให้ดีๆครับ ห้ามกระพริบเลยครับวินาทีต่อจากนี้ครับโดนอะไรครับ ต่อยหมัดขวาครับ แลมโบ้นี่ยังไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะเพื่อนๆนะ เตะขวาครับ คีบคีบคีบไว้ครับสังเกตครับศอกขวาครับนั่นแหละครับ โอ้ ลมปางงางครับถือว่าเป็นการ ศอกน้อยลักทรัพย์โอ้โหนี่ครับเซลองงลองงลองงไปครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกสักหนึ่งทีครับ นี่ครับเป็นจังหวะที่จดจ้องจ้องอยู่สาดแข้งขวาไปก่อน กดแขนครับดูครับมือขวากดแขนเอาไว้นะครับ อยู่บนแขนครับถือว่าเพื่อไทยนี่บล็อกไม่ดีครับ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์โบก็สับศอกขวาครับ ล้มปางงางเลยครับกับการ2ไปทางพุ่นก่อนแล้วก็ไม่ไหวครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีเลยครับสำหรับแรมโบ้ครับ ถ้าเพื่อนชอบใจนะครับฝากกดไลค์ครับมวยน็อกครับหามาให้ได้รับชมครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube ของเราด้วยครับ @x285 ครับมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬานะครับมีกีฬาครบทุกอย่างเลยครับแอดเพื่อนในไลน์เข้าไปดูครับ @x285 การเงินมั่นคงครับ 100% @x285 ครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบภาษาอีสานหรือว่าเหยียดคนอีสานนะครับลองไปหาดูช่องอื่นนะครับถ้าไม่อยากฟังภาษาอีสานครับ